ด่วนสธ.ยกระดับเตือนภัยระดับ 4 หลังโอมิครอนระบาดจ่อปิดพื้นที่เสี่ยง เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต นายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข แถลงข่าวด่วน กรณีสถานการณ์ระบาดโควิด-19 ของไทยว่า ขณะนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 5,775 ราย เพิ่มขึ้นจากเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 3,800 ราย ผู้เสียชีวิตเพิ่มใหม่ 15 ราย เป็นการระบาดเพิ่มขึ้นเข้าสู่อีกระลอกหนึ่ง นายแพทย์เกียรติภูมิกล่าวต่อว่ากระทรวงสาธารณสุขอยากเปลี่ยนระดับการเตือนจากเดิมระดับ 3 เป็นการเตือนระดับ 4 คือมีข้อแนะนำเพิ่มขึ้นมาตรการต่างๆตามมา คือ 1. อาจมีการปิดสถานที่เสี่ยงที่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อ เพิ่มมาตรการต่างๆให้มากขึ้นในสถานที่เสี่ยง 2. ชะลอการเดินทางต่างๆ เช่น การทำงานจึงอยากให้ work from home หากไม่จำเป็นในการเดินทางข้ามจังหวัด ก็อยากให้ประชาชนชะลอไปก่อน 3. การจำกัดการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ ต้องมีมาตรการเคร่งครัดมากขึ้น รวมกลุ่มให้ลดลง ไม่ให้แพร่เชื้อ 4. ปฏิบัติตามมาตรการ VUCA คือ Vaccine Universal Prevention COVID-19 Free Testing และ ATK นายแพทย์เกียรติภูมิกล่าวอีกว่าสรุปสถานการณ์สั้นๆว่า ผู้ป่วยอาการหนักและเสียชีวิตลดลง แต่การติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ด้วยการเข้าไปใช้บริการสถานที่ระบบปิดในร้านอาหารกึ่งผับบาร์ มีกิจกรรมงานเลี้ยง งานบุญทางศาสนาที่อาจจะต้องระวังไม่เพียงพอ จึงทำให้เกิดการระบาด การเดินทางต่างๆก็มีผลต่อการแพร่กระจายเชื้อ อยากให้ประชาชนที่กลับมาจากต่างจังหวัดได้เฝ้าระวังอาการด้วยตนเองอย่างน้อย 14 วัน หากทำงานจากที่บ้านหรือ work from home ได้จะดีมาก โดยเฉพาะในสัปดาห์แรก ตรวจ ATK เป็นประจำ เพื่อให้เราพบเชื้อได้เร็ว และควบคุมป้องกันอย่างรวดเร็ว จังหวัดต่างๆ ต้องเน้นบังคับใช้กฎหมาย กรณีพบผู้ติดเชื้อเช่นเดียวกับร้านอาหาร หรือสถานบริการต่างๆ อย่างเคร่งครัด ให้ปฏิบัติตามมาตรการโควิด-19 Free Setting อย่างเคร่งครัด ปลัดสธ.กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณค่ะ